วันนี้นะครับเซียนพระเครื่องนะครับ แต่ไม่ได้มาในรูปแบบของพระเครื่องนะครับ แต่วันนี้มีประเพณีอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้ให้ได้รับชมกันนะครับ เวลาเขาเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ หรือว่าผลผลิตทางการเกษตร ข้าวเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาจะมีประเพณีอย่างหนึ่งนะครับ เรียกว่าการ ไหว้นาไหว้ แม่โพสพไหว้เจ้าที่อะไรประมาณนี้นะผมผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดดีนะครับวันนี้พาไปชมกันนี่พาหนะที่ผมจะไปวันนี้มานี่นี่นี่ผมก็เพิ่งเพิ่งจะ เคยเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ ไม่ไม่ไม่รู้อะไรมากนะครับ นี่มีพวงมาลัยด้วย มีเกียร์ด้วย นะครับผม ก็ยังยังไม่รู้นะครับว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวคอยไปชมมันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า อยากอยากให้เห็นประเพณีเก่าๆนะครับซึ่ง ซึ่ง ผมก็ไม่เองไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าในท้องถิ่นนี้นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีประเพณีอยู่ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผม เริ่มแล้วนะครับผม กำลังจะเดินทางไปที่นานะครับนี่แหละครับพี่หมูบำปะอินหรือว่าพี่หมูบ้านแป้งคนที่ทำรถมอเตอร์ไซค์นะครับไปเอาหวานใจนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผมว่าประเพณีนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะตัวผมเองผมไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเลยอยากมาถ่ายทอดนะครับ ให้เราลองได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมครับ นี่นะครับ เส้นทางที่เราจะไปนากันนะครับผม นี่กับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับผม ครับผมตอนนี้กำลังตามวิถีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผม เป็นเกษตรกรนะครับ อาชีพทำนาโดยตรงนะครับ ที่เขาทำนามาเป็นสิบสิบปีนะครับยี่สิบปีนะครับก็เลยมีประเพณีแบบนี้นะครับที่เขายังยังทำกันอยู่นะครับผม ซึ่งตัวผมเองนะผมมาจากกรุงเทพนะครับมาอาศัยอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเพณีแบบนี้ผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับได้ได้ได้สัมผัสกันบ้างนะครับถึงวิถี ของเกษตรกรที่นี่นะครับ เป็นอาชีพที่ น่าภาคภูมิใจนะครับใน ในวิชาชีพความรู้ด้านการทำนานะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ ใครแต่ละคนคิดจะทำนาก็ทำได้นะครับประสบการณ์นะครับการดูแลใจใส่ ในท้องไร่ท้องนานะครับ แล้วก็รอดินฟ้าอากาศนะครับผลผลิตที่ได้มานะครับผมบอกตรงๆนะครับชาวนาเป็นอาชีพที่ ที่มีเกียรติสำหรับผมนะครับแล้วก็น่าเชื่อชู เพราะว่าข้าวทุกเม็ดนะครับ พระแม่โพสพที่ คุณได้เอามาหุงทานกันนะครับ มาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาของบุคคลเหล่านี้นะครับ ที่เสียสละ ทำอาชีพนี้นะครับ สืบต่อมานะครับ ให้พวกเรานะครับ วันวัน หนึ่งนะครับ ผมค่ำมืดดึกดื่นนะครับ ที่เขาก็ ต้องออกมาดูน้ำดูนานะครับ ผมบางทีตีสองตีสามยังต้องเดินทางออกมานะครับ จากจุดที่เรามาเมื่อกี้ก็คือบ้านพักที่พี่เขาอยู่นะครับ มาถึงที่นานี่นะครับ เป็นเวลาหลายเดือนครับ ที่พี่เขาทำอยู่แบบนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับผม ครับผมตอนนี้เราถึงทุ่งนาแล้วนะครับ โอ้ผมนึกว่า ทุ่งทุ่งหญ้าโซน่านะครับที่ไหนได้มันคือนาข้าวนั้นนะครับผมโอ้ตะการตาครับ เหยียดยาวไปยันนู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะครับ ผมเดินทางมาถึงที่นานะครับนาฝั่งนู้นนะครับ ที่จะมี พิธีกรรมหรือพิธีการนะครับ ที่บอกว่า ไหว้ไหว้พระแม่โพสพไหว้ที่นาตอนที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ แต่ระหว่างทางที่เราจะไปฝั่งนู้นนะครับ ผมได้ เดินทางมาเจอกับ กับทุ่ง ทุ่งนานะครับ ข้าวเนี่ยนะครับ ออกรวงกันหมดแล้วนะครับ ของ ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำอยู่นะครับ แต่เกิด เกิดผลกระทบตอนอย่างหนึ่งนะครับตอนที่มีฝนฟ้าพายุมานะครับ ผม มันทำให้ข้าวนะครับ เกิดการล้มแบบนี้ครับผมกล้องแพนมาดูนะครับ ผม ล้มแบบนี้นะครับ ยาวไปตลอดทอดเป็นแนวเลยนะครับ ผม เนี่ยนะครับ ผม มันเกิดการการสูญสูญเสีย รายได้ นะครับ เพราะว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็จะ ลดน้อยลง นะครับ ผมนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ของของเกษตรกรนะครับ ที่ทำนานะครับ ผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางฝั่งนู้นนะครับ ที่เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ผม นาของพี่พี่หมูพี่หมูบ้านแป้งนะครับ ที่ที่ทำรถมอเตอร์ไซค์ครับวันนั้นด้วยนะครับ ผมแล้วก็จะอยู่ในรายการเซียนพระเครื่องกับผมด้วยนะครับพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบพระเครื่องเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้พี่เขาพามาดูแบบนี้นะครับ เป็น มันเป็นวิถีโบราณนะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับ คือ เขาบอกว่าทำมาตั้งแต่ สิบยี่สิบปีแล้วนะครับ พี่ก็ทำนามานานแล้วนะครับ ผมเดินที่นี่ผมบอกตรงผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งบรรยากาศมันดีมากนะครับ แล้วมันก็ มันก็เงียบมันสงบนะครับ มันมัน มองไปทางไหนมองสุดลูกหูลูกตามันมีแต่ทุ่งหน้าทุ่งหญ้าทุ่งนาสีเขียว บ่อน้ำ คือมันดูแล้วมันสงบนะครับ จากจากที่กรุงเทพที่ผมมานะเป็นเมืองที่วุ่นวายมากนะครับ ที่นี่วิถีชีวิตที่นี่เรียบง่ายนะครับแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามชมอีกทีนะตอนนี้เขากำลังจะ ทำ เครื่องเซ่นไหว้เครื่องไว้ไหว้ ที่นาเนี่ยนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับใกล้ๆเลย ครับพี่หมูสวัสดีครับผมพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แบบนี้เขาเรียกว่า มาทำอะไรอะครับคือ ไหว้ตอนเกี่ยวเสร็จแล้วหรือว่ายังไงครับเนี่ย
เกี่ยวเสร็จแล้ว
ไหว้พระแม่โพสพ
ใช่เจ้าที่เจ้าทาง
อืมอันนี้พี่ทำมานานหรือยังครับเนี่ยแบบนี้
ทำทุกปีทุกรุ่น
ทุกปี
เกี่ยวทีไหว้ที
อืม อันนี้ของของที่พี่ทำเกี่ยวหมดเลยคือคือของพี่หมดเลยที่ว่าทำไปกี่ไร่ครับเนี่ยพี่
ใช่ ยี่สิบเก้าไร่
ยี่สิบเก้าไร่นะครับลองคิดดูนะครับว่า คุณพี่เขาเสียสละเวลานะครับทำทำนานะครับปลูกข้าวให้เรา ได้รับทานกันนะครับผม ผมมองเองนะครับถ้าเดินธรรมดาก็เหนื่อยแล้วนะครับแต่อันนี้เขา ต้องทำนามันเป็นอาชีพที่ที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเขาเสียสละจริงๆนะครับ ถึงอยากให้มองว่าอาชีพนี้มีเกียรตินะครับผม แล้วก็ อยากให้ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน ดูเรื่องนี้ออกไปนะครับผมเพื่อจะ ให้ ข้าวมีราคา สมกับ การเหน็ดเหนื่อย ของพวกพี่ๆเกษตรกรนะครับผมวันนี้เดี๋ยวดูต่อครับผมว่าเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวรอให้พี่เขาจัดทำกันเสร็จก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับ เขาก็จัดกันเสร็จแล้วนะครับผมอยู่ในช่วงพิธีการนะครับผม นี่เจ้าเครื่อง สักการะเส้นไหว้ของเขาครับ ที่นำมานะครับจัดเตรียมไว้นะครับ แล้วเขาก็จะไว้บนรถบนรถแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการไหว้กันนะครับ อ๋อ ก็คือว่า ไหว้บนรถแล้วก็เป็นพาหนะที่เขาใช้ ในการมาเดินทางมาทำนานะครับแล้วก็เอาพวกปุ๋ยเอาเอาอะไรทุกอย่างนะครับ มาไว้บนรถคันนี้นะครับ พอเวลามาไหว้นะครับก็ เลยมาไหว้อยู่บนรถแบบนี้เลยนะครับผม สิ่งที่ผู้พี่ๆเขาบอกกันนะครับผมว่าเขาก็ทำการไหว้นั่นก็คือว่าพระแม่โพสพนะครับแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะครับที่เขาทำทำนานะครับผม อ๋อ แบบนี้เลยครับผม เอาละครับผม ต้องเงียบหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นพิธีการนะครับที่พี่เขาได้อธิษฐานนะครับ บอกกล่าวนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับบอกกล่าว ขอบคุณไหว้พระแม่โพสพนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผม พี่เขาก็บอกว่าให้ผมนะครับไหว้พระแม่โพสพด้วยนะครับก็ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจบภาพไว้เท่านี้นะครับ ครับเสร็จแล้ว ไหว้กันเสร็จแล้วนะครับผม ครับผมก็จบลงแล้วนะครับกับพิธีการพิธีกรรมนะครับไหว้พระแม่โพสพนะครับกับเจ้าที่เจ้าทางในการ เสร็จสิ้นเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม เดี๋ยวช่วงบรรยากาศโดยรอบนะครับไปกับผมนะครับตอนเดินทางกลับนะครับไม่รู้ว่าผมจะตกคันนาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนมาเมื่อกี้นะครับ รถก็จะถลายนะครับไม่เคยขับในที่ที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม ผมมากับสี่สี่สูบคู่ใจผมนะครับผม นี่พันพันกว่าซีซีเลยครับรุ่นนี้